สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ นะ เขาเรียกว่า กระบี่อ่าวนางนะครับ นะครับ ยังอยู่ที่กระบี่นะครับเมื่อวันสองสามวันก่อนอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะก็ บรรยากาศดีนะครับนะ อ่านะครับ นะครับอ่ะ มาเรื่องเรื่องไก่นะฮะเรื่องไก่นิดนิดหน่อยครับสักห้านาทีนะครับ มี เอฟ ซี ถามและทักทายเข้ามานะครับว่า วิธีอ่าน อ่าน อ่านคู่ต่อสู้นะครับ วิธีอ่านคู่ต่อสู้นะครับ อ่านยังไงนะครับ อ่านคู่ต่อสู้อ่านยังไงนะครับ อ่าตอนเปรียบนะครับดูยังไงว่าถ้าไม่ถามเชิงแล้วเนี่ยดูยังไงว่า ตัวไหนคือไก่อะไรนะครับ ผมบอกได้เฉพาะ เฉพาะอ่า แบบในเซนส์ส่วนตัวผมนะฮะ อันดับแรกผมจะดูซุ้มฟาร์มก่อน นะซุ้มฟาร์มไหนนะครับซุ้มฟาร์มไหนแล้วเขาชอบเล่นไก่อะไร นะครับ ถ้าดูไม่ออกดูไม่รู้นะครับอันดับสองนะครับ ผมจะดูลักษณะไก่นะครับ พวกสีพวกอะไรนี่แหละนะครับน้อยตัวนักที่มันจะหลอกกันมานะครับไม่ ถ้าสีหลอกส่วนมากมีแต่ว่ามันจะไม่เก่งมากพอมาตีได้นะครับ เอาสีไว้ก่อนนะครับสีพม่าก็เป็นพม่าสีไทยก็เป็นไทยนะครับน้อยตัวนักที่แบบหลอกลวงนะครับ นะครับ นะลักษณะการอ่านเชิงนะครับ การอ่านว่าไก่เชิงหรือไก่พม่าหรือไก่อะไรนะครับ นะ แล้วก็ สังเกตแข้งนะครับ สำคัญเลยนะครับแข้งไก่นะครับสีนี่มันหลอกกันได้แข้งนี่มันหลอกกันยาก นะครับ ถ้าแข้งก๋อยเนี่ยมันก็จะเป็นลงเป็นเหลี่ยมนะครับ นะถ้าแข้งพม่าเนี่ยมันก็จะกลมๆนะครับนะมันจะไม่มีเหลี่ยมอะไรเยอะนะครับ เอาแข้งนี้เป็นหลักได้เลยครับหรือ พม่าแข้งเหลี่ยมมันก็จะเป็นพม่าไม่เยอะหรอกนะครับเป็นก๋อยด้วย ลูกผสมก็ว่าได้นะครับเพราะว่าแข้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำหลอกกันได้ลำบากนะครับ แข้งนะนะครับผม หายากมากที่มีก๋อยแข้งลำเทียน อ่าเล็กๆนะครับ แล้วก็หายากมากที่มีพม่า นะครับที่มีไก่พม่าเป็นแข้งอ่า ไก่พม่าแข้งเหลี่ยมๆหายากครับ สังเกตประมาณนั้นนะครับ ถ้าไก่ลงล่างหัวจะล้นนะครับน้อยคนนักที่จะถอนหัวไป ถ้าไก่ขึ้นบนผมจะเยอะนะครับเราดูว่าไก่เราตีไก่บนหรือตีไก่ล่างได้ดูขนหัวเขายังเต็มยังไม่หลุดเลยเนี่ยไอ้พวกนี้มันไม่ลงให้ใครตีหรอก นะครับ แต่ไอ้ขนหัวโล้นๆเนี่ยไอ้นี่ลงลงแล้วจะข้างละนะครับ นะ อ่าส่วนตีแผลคมไม่คมนี่ดูตอ นะครับไก่ตอหักเนี่ยเฮ้ยนี่พวกนี้ตีตอจัดนะฮะบอกเลยนะครับตาตอหัก แต่ถ้าตอไม่หักไม่มีตำหนิอะไรเกี่ยวกับตอนะครับหรือ ตอคู่ต่อสู้ไม่ได้เหลามาแสดงว่าตีตอไม่มากนะครับตีแข้งซะเยอะนะครับไม่ได้เหลาตอใส่มาถ้า ไก่ตัวไหนตอจัดๆเนี่ยเขาจะเหลามานะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะ ไปสังเกตกันดูนะครับก็วันนี้ก็มา เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะล่วงลงทะเลไปก่อนนะครับมุดเอาไม่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ บรรยากาศสุดๆนะครับตอนนี้ โอ้ชิวๆเลย ร้อนๆเลยนะครับร้อนๆเลย นะครับ โอ้โห แดดเป็นแดดนะครับ บรรยากาศ กลางทะเลอ่าวนางนะครับ โอเคครับ แม่อยู่ไหนมันก็ทำคลิปไหนก็คิดถึง เอฟ ซี นะฮะ เอาสักหน่อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ส่วนไลฟ์สดเนี่ยจะมีตอนเย็นนะครับ นะ ผมจะพยายามให้มันมีทุกเย็นนะฮะ ขอบคุณมากนะครับนะครับผมทาง TikTok ทาง เฟสบุ๊ค ทาง YouTube นะครับ สามสื่อโซเชียลใหญ่ๆนี้นะครับที่ผมจะลงข้อมูลนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปสังเกตกันดูนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับสวัสดีครับ